เอาเฮ้ย
แต่ตาชิบหาย
โอ้โห
เอาละไม่มีปานี
เอามาทีมสีฟูทีมสีฟูเว้ย
เฮ้ย
พีเอ็มบูมก่อนบูมก่อนสีเหลืองสีเหลืองเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะเจฟ
ล่องหน
เอาทำไม
ไม่รู้
ตัวล่องหนน่ะ
ล่องหน
เฮ้ยยึดเป้ายึดเป้ายึด
ยึดเหรอ
น่าใช่นะ
อ๋อยึดเสาเหรอไอเนี่ยที่เราไปแนบอ่ะ อ๋อยึดสีขาวๆให้เป็นสีของเราอ่ะ
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยกูโดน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 
โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์กูตายกูแตก
เอา
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบกูจะแตกเจี๊ยบ
เอาไว้
ไอ้ที่ไม่น่ารีบมาเลย
เฮ้ยมันดักยิงกูเลยไอ้เขียวอ่ะไอ้เขียวแม่งดักยิงกูเลย
โอ้โห เอาอ๋อเด็กไอ้นี่เหรอโอเค
ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เขียว ไอ้เขียวยิงกูจะได้
เออใช่
เดี๋ยวเจ๊ต้องไล่ต้องไล่ ต้องเอาให้ได้เยอะ
อุ้ย คาหัวเลย โอ้โห
มาดิมาดิอยากไว้ก็มาดิ
ไอ้เฮ้ยลืมดูเรื่องตัวเองว่ะไปบวกกับโอ้โห ห้าวเลยแกกู ลืมดูเรื่องตัวเอง
เอออยากไว้ก็มาดิ ก็ไม่ได้เสียว่าอะไร โอ้โห เฮ้ย มันยืดเยอะแล้วว่ามันยืดเยอะมันยืดเยอะ
เฉยปืนนี้ไม่แม่นเลยไม่ได้ยินเล่นนั้น
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ย
ยืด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 
ยึดยังไงวะ
เดี๋ยว
ไปข่าวไหม
ตาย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 ถอยถอยถอยลุมยิงลุมถึงลุมถึง
ทำไมไออาร์มันยิงอ่อนด้วยวะ เชิดเก้
เฮ้ยบัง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 
เสียแล้ว
ขวาเราเต็มเลย
อ้าวเย้ หลังตัว
เฮ้ยพี่สาใต้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้โห
โอเค
โอ้โหหัวล้านไหนเนี่ย บังแล้วแอบยิงกู เจ๊เอาหน่อยเจ๊
อารมณ์ถล่มอยู่โดนล้อหมดแล้วนะ
ความหน้าโลกกำลังเปลี่ยน
อุ้ยเหี้ย
ไว้ ยืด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  โอ้โห เอ้ยกลับมาโดนคนเดิมอีกแล้วว่า
โอ้โห
ยืดยืดยื โอ้ย มองไม่เห็นไอ้แม่
โอ้โห
ไอวิวเชี่ยน่าเกลียดมึงอะ
เอ้าทำไม
โอ้โห
โอ้โห ผมไม่เอา
โอ้โห
เอาไปเขาว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ชีวิต
แล้วอยู่กลางกันด้วย
โอ้
เดี๋ยวพี่สา
ชีวิต
ทำไมพี่สาชะตากรรมเดียวผมหรือวะ
ไอ้เหี้ยแม่งมาอีโมใส่ ไอ้เหี้ย ใครมาตลบหลังวะเนี่ย
เอาเว้ย
โอ้โหตะไน หัวล้าน เหี้ยหัวล้าน
โอ้
เดี๋ยวไปยึดเดี๋ยวไปยึด
อุ้ยเหี้ย
ขวาแล้ว
ก็หา พี่สา เอาจริงไหมพี่
มายึดเลยยึดเลยยึด
ผมว่าพี่เป็นตัวแจกอะ
โอ้โห
รู้สึกอะ รู้สึกอะ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ไอ้
ต่อหน้าผมเลยอะ
ครับ
เออไอ้ยังอยู่ตรงกลาง
สีเขียวเร่งได้ผม
ต่อหน้าผมเลย
โอ้ยเฮ้ยฟิว
เฮ้ย
โอ้โหไม่
เจอคนใน
เจ๊เอาหน่อยเจ๊มันต้องไล่ยึดด้วยอย่ายิงอย่างเดียวไม่ได้
ช่างโอ้โหโว้ย
โอ้โดน
แล้วเลยยังไม่ชิคกันจะสู้
ซองมันยิงไม่ตาย
เอาเว้ย
ผมพี่ก็ตาย
เอาเว้ย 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 ไปแล้ว เอา เฮ้ย พี่จ๋า
โอ้ยอ้าว เอ้ย sniper
โอ้ย sniper
โอ้โห เหนื่อยที่ไหน เอาจริงพี่ผมว่าเล่นสนาม
โอ้โห
แล้วมันไม่
กูโดนอีกแล้วว่ะ เชียร์นัดเดียว
โอ้โหน่าจะจอดเลยอ่ะ
ต้องไปไล่ ไปเอาไอ้พลทนายก่อนดีกว่า
เอาดิ
ไม่ไหวแล้ว
เออร้อนเออร้อน
เฮ้ยไปลุมไอ้พลทนายดิ
เฮ้ยดีแล้วไม่ใช้ทนายโชคดีไป
ไป
กลับ
โอ้ยสองไม่เล่นเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาอีโม
ไป
เฮ้ย เฮ้ยเขาหมัดนะ เขาหมัดว่ะเฮ้ยหมัดป่ะ
หมัดป่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยหมัดดีกว่า โอ้โหบับเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยผมไม่ได้หมัดเลยผมสลบไปแล้ว
โอ้โหจะแตก
เฮ้ย
อุ้ยแอบ
พี่สายเฮ้ยพี่สายจะแตกเลยเหรอ
เออ
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยมาตายมาตายเลย ไอ้บิวอยู่ข้างหลังไอ้บิวข้างหลังแตก ยืด โอ้โหยี่สองตัวเลย
เอา ไอ้
เจี๊ยบยืดด้วยเจี๊ยบยืด
โอ้ จบเลย
โอ้
โอ้
ทำไมยิงแม่งกันจัง
ว้ามีคนหัวเราะกันบ้างดูทรงกันนะ
หยุดทีตึงอะ
มายึด ยาย
โอ้เล่นไรเฟิลกันหมดเลย
เออ sniper หมดเลยว่ะ
คนซุ่ม
จะถึงตัวอยู่แล้ว
หลังประจำบ้านหลังเข้าประจำบ้านหลังเข้า
เตรียมหลังพี่ปา
ยึด
อุ้ย
โอ้ยบอล
เฮ้ยยิงกันเลย เอาอุ้ย
เอาอุ้ย
โอ้ จบพี่ตาตั้งกี่รอบเนี่ย
สองรอบ
สองรอบนะ
เฮ้ยแบบ
คือยังไงน่ะคือสีเราจะสีให้เยอะที่สุด
เออมันกินนิ่มไง มันเหมือนกินไก่อะไรเงี้ย
อุ้ย
นึกว่าขนม
พี่สาไม่ได้ด้วย พี่สาฆ่าได้12ผมฆ่าได้7ว่ะ ขิงไม่ได้ด้วย
โดนในผิวอะไรเอาพี่แทง
แม่งโคตรหัวร้อนไอ้ที่เมื่อกี้
เห็นวิ่งไประยะประชิดโดน
จ้วง
แม่งยิงไม่ได้เอามีดไล่แทงไม่เลย
ผมก็ยิงไม่แม่น
นึกว่าโฟ
ยืดซ้ายขวาเลย
ก็มีดมันน่ารักนี่
โอ้โห snipe โอ้โหโอ้ยเชี่ยโอ้โห snipe
เอาดีแล้ว เฮ้ยบอกมึงอะ บอกเขาไอเรายังตายเยอะอยู่เลยไปบอกเขา
ไอ้ทอด
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันต้มอยู่อ๋อกู
เอาโดนระเบิดเฉย
ตรงนี้แม่งที่โล่งเกินอ่ะตรงนี้แม่งโล่งจัดเลยอ่ะ
ไอ้แก้วมึงเหี้ยกูรู้เรื่องมึง
โอ้โหแม่งตรงนี้แม่งโล่งเกินไอ้เหี้ยหัวล้าน เหี้ยสไนสู้ไม่ได้
เอาเนี่ย
ไม่ไง
อย่า บังยา ส่งไอ้บิวไปส่งฮอนคูไปไอ้บิวโดนอีกแล้ว
ไม่เล่นละ
ไม่เล่นละ
เฮ้ยพี่ฟ้า อุ้ยไอ้เหี้ยบังเอ็มมาทำอะไรตรงกลางเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมันยิงกูอีก เดี๋ยวเจ๊หน่อยเจ๊ไอ้เชี่ยแม่งโอ้โหไอ้เอ็มมันอยู่ตรงกลางเลยว่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
มันมีสีเขียวเฝ้าอยู่
พี่สารพี่สาร
โอ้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 ยเหี้ยสีฟ้าอยู่ตรงนี้อ๋อกูตายกูตายตรงนี้กูตาย เอ้ย
เฮ้ย อะไร เฮ้ย
จะไปนู่นโดนนี่อีกแล้ว
โอ้กูว่าไม่ work ว่าไม่ work ไม่ work อย่างแล้วโดนอีกแล้วเอ้ยไอ้เขียวแม่งยิงกูอีกแล้วว้าวกูว่าไม่ work ละ
อะไร ไอ้เขียวไม่ยิงกูแค่ เอาวะ
เหลี่ยมกระจอกมึงอะ
เอ้า
พี่
แน่
พี่ผมยังไม่ว่าพี่กระจอกเลยนะ
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
อย่าอย่ากูแอบกูแอบกูแอบ แอบแอบแอบ
คุณบิวก็ตื่นมา
เอาเหรอไอ้หนุ่มเอาเหรอหนุ่ม
เฮ้ย เสียแค่
เอ้ยไอ้เหี้ยระยะไกลระยะไกลอย่าอย่าขอโทษขอโทษขอโทษพี่ไปอ่ะ ก็เลยเล่นนิดเดียวไอ้เหี้ยยิงไม่ทัน โอ้เหมือนกูวิ่งมามอบอ่ะ
ยังอยู่
ยืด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  ยืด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  เส้นกลาง
เข้ามาแล้ววะ เอาแล้ว
เดี๋ยวละ
อย่าพึ่งได้ไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยเขาแม่งแดกคะแนนอีกแล้ว อ๋อ
พี่ใหญ่ตายแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยยิงกู
เฮ้ยเขาใช้ดิ
โอ้ โอ้โดนไปแพ็คคู่ อ้าวแม่งเอ้ยเลี้ยวมาเจออีก
โอ้โห
เจ๊นะเจ๊เจ๊เจ๊
หน้าบ้านแล้ว
โอ้โห
เชียร์ส่งไม่ดีว่ะส่งไม่ดี โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้ชิดชิดชิด
มาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยสายสายก็มีสายก็มีกูหนีกูหนี โอ้สายก็มีตัว
พี่เจ็บหลัง
โอ้
เจ็บหลัง
ช่างมาแล้วช่าง
ยืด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 
แล้วไม่มีใครยิงพี่เจ็บเลยเหรอ
โอ้ย
เอาเนี่ยรัว
กูยิงดักเลยได้ เฮ้ย
โอ้
เล่นอะไรกันอ่ะหมายถึงจ็อบอะไรเหรอ
เดี๋ยวมันไม่รู้เดี๋ยวที่มันเอากลับมาให้เล่น
เอ้ยจ็อบกันเหรอ
ไอเรายิงเขาได้ตอนนี้เขาเลือดจะหมดแล้ว
โอ้โหบ้องหูกูอีกโอ้โห ไอทีมฟ้านี่มันไม่ทำอะไรมันล้อต่ออย่างเดียวเลย
เฮ้ย ใครเขาบวกกัน
ใครก็บวกกัน
ใครก็บวกกัน
เจฟยืดได้หมด
โอ้ เราดูเขาบวกเราก็ดีใจแล้ว ใครก็บวกกัน
ใครก็บวกกันซุ่มอย่างเดียว
โอ้ จ้ะใครก็บวกกัน
อุ้ยเชี่ยไอ้ส้มไอ้ส้มโอ้โหไอ้เชี่ยส้ม
เรา โอ้เดี๋ยวนี้ช่วง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ไอ้เชี่ยช่วงนี้ชี้แนะทางเป็นหลุมมันบอกว่าอยู่ไหนรู้แล้วแก้ไขด้วยนะครับ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย มากันหลังแล้ว
เฮ้ยไอ้ส้มมันเอาหมดเลยเจ๊เอาหน่อยต้องไล่ต้องไล่ไอ้เหี้ยเขียวแม่งก็พูดแม่งยิงไปไหนดักอยู่ตรงเนี้ย ทำอะไรทำอะไรทำอะไร มีอะไร
สีเขียวไม่เอาอะไรแล้วเอาแต่มันอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยสีเขียวแม่งยิงอย่างเดียวเลย
โอ้โห
เฮ้ย
สีเขียว
เฮ้ยไม่ใช่แล้วอ่ะไอ้สีเขียวเริ่มมามันตีคะแนนมาแล้ว
สีเขียวเอามันอย่างเดียว
เฮ้ยยึดยึดยึดเจ็บยึดแล้วไอ้เหี้ยไอ้กูหลบอะไรอยู่
ดีพี่ปา
หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
สไตล์อะไรวะเนี่ยสเต็กอะไรเนี่ยอะไรนะคิวสเต็กเหี้ย
โดนอีกแล้ว เจ็บไอ้ส้มเอาเนี่ยไอ้เจ๊ส้มเอาคะแนนไปแล้ว ไอ้ส้มเอาคะแนนไปแล้ว ไอ้ส้มมันเอาคะแนนไปแล้ว ยังไม่จบสักทีไอ้เหี้ย
มัวแต่ซุ่มสอง
ปวดท้องเลยช่าง ช่างปวดท้องหรือเปล่า
ว้า
ไม่ปวดนะยาแล้ว
จบ
พี่สามมากี่รอบ
สองรอบใครได้สองรอบนั้นชนะไปเลยไง
สองรอบนี่รอบสามแล้วพี่เนี่ยรอบสามแล้ว
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอบนี้จบแน่นอน
จบนะจบเลยใช่ไหมจบแล้วนะ
อยากบูเป็นทีม
สองรอบหรือ2 ชั่วโมง
เอาไว้เจ๊เจ๊
เฮ้ยเราที่เดิมเลย
เฮ้ยประจำมุมประจำมุม
ประจำมุม เฮ้ยมาแล้วเว้ย อันแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เฮ้ยยิงตัวไหนยิงตัวไหนฮึบ
มาแล้ว
อ๋อโอ้โหแม่งช่างดักกูเลย แม่งดักกูเลย
โอ้โห
เอาแม่งดักกูเลยโดดไอ้โดดไอ้เหี้ย ที่ขอบที่ขอบที่ขอบ เฮ้ยเอาไว้กูล่วง
ปล่อยล่วง
โอ้โหล่วงจริงๆไง วิ่งตรงๆก็ไม่ไหววิ่งตรงๆแม่งตาย เออสวยสวยสวยมีคนสวยคนทำดีคนทำดี
เกม เอาตาจอนแล้ว
ตายตายตาย โอ้ยเขียวอีกแล้วไอ้เขียวอีกแล้วกูไม่ชอบไอ้เขียว กูไม่ชอบกินน้ำเขียวนะ
ทำไมเขายิงหัวนัดเดียวแตกเลยยิงหัวนัดเดียวไม่แตก
อ๋อ เอาเฮ้ยกูแก้แค้นช่างได้แล้ว
เนี่ยเขายิงหัวนัดเดียวตาย
ก็ยิงหัวนัดเดียวตาย
มึงจะหัวเข้าทำไมล่ะ
หัวดิ
อู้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 เอฟเอฟอย่าปล่อยผมไปเถอะปล่อยผมไป เอ้ยเอาเว้ยยึดฝากูยึดไฟฟ้าแล้ว
ปืนเลย
ของกูเอามา เฮ้ยแย่มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยลูกซองไม่ได้เรื่อง
ลูก
เฮ้ย โดนแล้วอ่ะ เราไม่ได้
เอ้ยองลง
ตาย
พี่อะไร
โอ้โห
แอนิเมชันคือพี่สตาร์ขาดไปแล้ว
โอ้ย เราทำแบบนั้นแล้วเว้ย
เอ้ยสไนอีกแล้วไอ้สไนอีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง อ้าว
ยิงหัวนัดเดียวตายด้วย
เดี๋ยวเอาหน่อยเจฟต้องปิดสกอร์รอบนี้
เราส่งคะแนนแล้วเราส่งเยอะ
เจฟไอ้นี่นะเจฟไอ้เจ้ามันนำแล้ว ไอ้เขียวแม่งยิงอะกู
โอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้โหไอ้ส้มเอาคะแนนไปไอ้สัตว์ โอ้ยกระสุนหมดไอ้เชี่ย
ลุม
โอ้โห แม่งลุมกูไอ้เหี้ยต่อไอ้ เจ็บ ดูเจ็บ
เฮ้ย ฮันแน่
ฮันแน่เราเล่นเครื่องเหรอเราเล่นเครื่องเหรอพี่บอสเอาเล่นเครื่องเหรออ้าวจะปันอีกแล้ว เฮ้ยไอ้เขียวมันเล่นไม่เอาอะไรแล้วว่ะเชี่ยอะไรไม่ยิงไอ้ส้มได้ยิงแต่กู
โอ้โหลูกสอง
โอ้โห
โอ้โหทำตัว
ไอ้เหี้ยนี่แล้วเดี๋ยวตายแล้วของตกนี่กูเอากำลังมาเคาะกิจกรรมแจกของแล้วเนี่ย
เอ้ยอะไรวะเลียวกันมาได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บระวังโอ้ยเจ็บกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย double ตัวไหนโอ้แม่ง เฮ้ยกูรอด
สีฟ้า
โอ้โหไอเฟิลมาจากไหนวะ
โอ้โห
หลังเข้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ต้อมมันเอาหมดแล้วนะไอ้ต้อมมันเอาเยอะแล้ว
ต้มบอกชิว
พี่สาวครับพี่
ไอ้เหี้ยเราแค่ช่างเสียบูไม่เสียเปรียบชิบหายไม่เจอใครไปหมดเลย
โอ้โหเหี้ยไอ้นี่ก็แม่นจังเลยไอ้เหี้ย
นี่ก็เป็นอย่าง
ใจเย็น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 นะใจเย็น
แม่งเอ้ย
โอ้ยเอาไอ้เชี่ยไฟฟ้า
อุ้ยโหฟ้อง
อะไรเนี่ย
ฟ้องโอ้ยโอ้ฟ้องGM อะไรเงี้ย
โอ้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 เชี่ยจะตายกูจะตายกูจะตาย
เอารออะไรอ่ะนี่
ไอ้เอ้ย
เอาคืนเอาคืน
โอ้โห
โอ้ยจริงพี่จ๋าผมไม่อยากจะเอาจริงหรอกแต่ว่ากลัวพี่เนี่ยหาว่าโกงไง
พี่จะเรียกใครยิงผมหรือยิง
ใครไม่ได้กูปัก
โอ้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 
โอ้
โอ้โอ้บูบู
มาทำไมกลับไปบ้านตัวเองนู้น
โอ้ยเหี้ยฟ้าโอ้
พอดีพี่พอดีฟุก
เอวหน่อยเอวหน่อย
ไล่ยืดไล่ยืด
ตายตายตาย
คนยึดก็ดีพี่เจฟ
มาก็ด้วยมาแล้ว
ผมว่าทุกคนแม่งแค้นผม
เฮ้ยเฮียเอ้ย
ไอ้ชิเพกว่าโอ้โหไอ้ต้อมอีกแล้วโอ้ยไอ้ต้อมไม่วิ่งไล่ยึดมาคือมันเล่นแผนซอมบี้เห็นวิ่งมาตายวิ่งมาตายเลยโอ้
คือสีส้มของชิว
เจ๊
โอ้ไอ้ฟ้าแม่งไม่กดดันเลยวะไอ้เหี้ยไอ้เขียวไม่กดดันกูใหญ่หน้าบ้านเลยแบบยิงเอายิงเอา
เราดูสีเขียวเท่าไหร่กันนะ
ฟ้าเราชิว
โอ้ ย